สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ หลังจากที่ทะเลถลายไปหนึ่งวันนะคะ วันนี้ก็มาแล้วนะคะ ศูนย์ฮานอยรวมของเรานะคะ ศูนย์ฮานอยรวมของเราทุกคน เด่นของงวดวันที่สิบแปดนะคะ งวดวันที่สิบแปด ตัวน้อยชุดนี้เข้าทุกวันเลยเนาะ ปังค่ะ ใครที่ประหยัดงบเนาะ เรียกประหยัดงบน้อยชุดของเรานะคะ ทุกคนเอาไปลองจิ้มดูนะคะ ทุกนอยนะคะ ทุกนอย เพราะว่าแอดไม่รู้ว่ามันจะมานอยไหนนะคะ ทุกคน แอดไม่รู้ว่ามันจะมานอยไหน ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูสีเลขนี้นะคะ มาดูกันนะคะ ฮานอยรวมของงวดประจำวันที่สิบแปดเนาะ วันพุธที่สิบแปดนะคะ เด่นเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เด่นของแอดเก้าศูนย์หนึ่งวิ่งรูดแอดให้ไปที่เก้าสิบแอดจะให้ตัวหน้าอยู่แล้วนะคะ เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ ตัวปากกาสีแดงก็คือตัวที่กลับหัวแล้วก็ตัวแปลงเอานะคะ ศูนย์แปด ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งหก เอ้ย หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ นะคะ ทุกคน อันนี้เป็น ตัวเจาะของเก้า ตัวเจาะของศูนย์ ตัวเจาะของหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็ดูอย่างนี้นะคะ ดูอย่างนี้เลยตัวเจาะของแต่ละเลขนะคะ รวมมันก็ต้องไปทั้งสามตัวแหละเนาะ มาดูในตารางกันนะคะ ในตารางมี เก้าหกศูนย์สองแปดหนึ่งสาม นะคะ เก้าหกศูนย์สองแปดหนึ่งสาม เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้าศูนย์ นะคะ แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ แปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าศูนย์ แอดไม่รู้ว่าแอดแปลงครบไหมนะคะ เพราะหวยมันวนอยู่แค่นี้ แอดมึนเลขนะคะ แอดมึนเลข แอดไม่รู้ว่าแอดจะ แปลงมันได้ครบไหมนะคะ ทุกคนลองเอาไปแปลงเอาเองนะคะ ในตาราง แอดมึนหัวมากค่ะ ก็สีแดงนี่ก็ อันนี้คือสามเจ็ดแปดนี่คือเม็ดเดียวสามตัวที่แอดให้เลยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ สามเจ็ดแปด สามเจ็ดแปด บางท่านอาจอยากได้เม็ดเดียวสามตัวนะคะ ก็คือตัวที่แอดดอกจันให้เลยนะคะ ก็คือเน้นๆให้แล้วนะคะ แต่จะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่สามตัวที่เน้นเหมือนให้ทุกวันก็จะนี่ค่ะ งวดนี้วันนี้มีหลายคู่หน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า คู่นะคะ ปกติจะให้แค่สี่คู่อย่างนี้นะคะ แต่ว่าเลขมัน เลขมันมาแปลกนะคะ แอดก็เลยให้ไปห้าคู่ห้าชุดนะคะ ตัวเน้นสามตัวนะคะ ให้ไปแค่นี้นะคะ ก็ใครชอบรอบนอกด้วยก็ลองพิจารณากันดู เลขหามค่ะ พรุ่งนี้เลขมาหาม หามเยอะมากค่ะ จับได้หามเยอะมากนะคะ พรุ่งนี้ มาดูตัวประหยัดงบนะคะ ตัวประหยัดงบน้อยชุดก็คือสี่คู่วัดใจเลยนะคะ มีหกกับเก้าก็กลับหัวไปนะคะ อาจจะได้หนึ่งนอยหรือสองนอยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือเลขที่แอดคิดว่ามันจะมานะคะ แอดก็ทำให้ดู สามเจ็ดแปดศูนย์ ห้าห้าเก้าสี่ห้าห้านี้จะมาอีกไหมคะ ทุกคนคิดว่ามันจะมาอีกไหม แต่แอดว่ามันมายาก ก็พรุ่งนี้ขอให้แตกนะคะ พรุ่งนี้ขอให้แตก แอดก็ อันนี้ก็เป็นเลขทูบนะคะ อันนี้เป็นเลขทูบแอดไม่ได้ทำสูตรทำอะไรให้ดูค่ะ เขียนแล้วก็เอามาลงให้ทุกคนเนี่ย ขนาดเขียนก่อนที่จะเอามาพูดเอามาทำสูตรนะคะ ยังเขียนผิดเขียนถูกเลยค่ะ ทุกคนเอ้ย เดี๋ยว ถ้ายังไง แอดอาจจะมาแบ่งปันสูตรนะคะ แอดอาจจะมาแบ่งปันสูตรนู่นแหละ เลิกงามยามดีนะคะ แอดจะมาแบ่งปันสูตรสามตัววิธีทำที่แอดคิดออกมานะคะ ทุกคนไม่ยากค่ะ แต่ก็ไม่ง่ายนะคะ <laughs> จะจับถูกไหมแค่นั้นแหละค่ะ บางทีมันก็ ไปหน่อยนึงมันมาหน่อยนึงค่ะทุกคน แอดอาจจะเอาวิธี คิดสูตรฮานอยดีๆมาแบ่งปันนะคะ โอ้ย สูตรแอดเยอะเด้ แต่ว่ามันไปสูตรหนึ่งมันมาสูตรหนึ่งนะคะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะนอยรวมของวันที่สิบแปด ขอขอให้นางอยู่ใน สูตรของนางนะคะ ทุกคนนอยแยกก็ข้างบนเลยนะคะ อันนี้นอยแยกของสูตรนอยรวมนะคะ แล้วมันก็มีสูตรนอยแยกของนางอีกต่างหากนะคะ ไปพิจารณาชุดประหยัดงบแอดว่าโอเคอยู่นะคะ มาอย่างน้อยหนึ่งถึงสองหวยเนาะ อุ้ยแอดจับได้ สองคู่ก็โอเคแล้วค่ะ ไปใส่แขนแขนพี่น้องสองตัว ก็คือมันมันเด่นทั้งสี่คู่นี้นะคะ แต่ว่าแอดก็คือทำให้แคบลงมาอีกนะคะ แอดก็ไม่รู้มันจะมาตัวไหนในสี่ตัวนี้นะคะ แต่แอดก็วงกลมให้นะคะ เพราะว่าแปดศูนย์มันก็ชนกันกับสูตรตรงนี้เนาะ ก็คือตัวเด่นเด่นสำหรับสูตรแอดนะคะ แต่ว่ามันมีสี่คู่นะคะ ช่วงนี้นางมาสี่คู่นะคะ ตัวเด่นนางมาสี่คู่เลยนะคะ ตัวเด่นนางมาสี่คู่ แต่ส่วนมากก็เข้าอยู่สองหน่อยเนาะ วันนี้ไม่รู้ว่าใครได้ไหมนะคะ ห้าศูนย์กับสี่แปดเนาะ มันเด่นห้าศูนย์สี่แปดแล้วก็เก้าหก เก้าหกแล้วก็อะไรนะอีกคู่หนึ่งสามสองค่ะ แอดไม่รู้มันจะตามตูดเราไหมนะคะ แต่เพราะว่าวันนี้แอดไม่ได้ตื่นทำคลิปให้ทุกคนนะคะ หลับยาวเลยค่ะ อันนี้ก็อัดคลิปไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนนะคะ จะลงให้ตอนเช้าๆนะคะ ลงให้ตอนเช้า จะลงให้ เอฟ ซี ดูตอนเช้านะคะ รีบอัดก่อน จะไปทำอย่างอื่นเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะแอดก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะมันก็เป็นเพียงแนวทางหวยนะคะวิธีคิดหวยแนวทางหวยถ้าชอบก็พิจารณากันดูไม่ชอบก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ แอดก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่ยังติดตามรับชมรับฟังนะคะแนวทางมันอาจจะมีวันไหนปังวันไหนไม่เข้าบ้างก็ดูเอาเด้อค่ะก็ขอแอดก็ขออวยพรให้หมานให้เฮงให้ปังทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งไว้นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ มันต้องมีวันของเราละทุกคนสักวันหนึ่ง แอดอาจจะโป้ว่าพาแตกสามตัวเม็ดเดียวก็ได้นะคะ เนาะใครจะไปรู้ด้วยอนาคต เผื่อดวงเราสมพงกันนะคะทุกคน แอดก็ทำให้ดูตามที่แอดไปนะคะแอดก็พยายามเน้นชุดให้น้อยชุดแล้วนะคะหวยมันมีเป็นร้อยตัวเนาะเราไม่รู้จะออกอะไร ก็พยายามคิดให้น้อยตัวแล้วนะคะสามตัวก็พยายามเน้นให้นะคะแต่ว่ามันก็เยอะ <laughs> โอ้ยทุกคนแอดอยากให้มาดูกระดาษแอดอย่างเงี้ย โอ้ยไผซื้อหวยคู่เดียวเหรอถึงมาบอกแอดนี่โอ้ถ้าไม่เลขฝันถ้าไม่เลขธูปถ้าไม่อะไรมันไม่ถูกหรอกค่ะ อาจจะมีช่วงดวงช่วงจังหวะดวงนะคะ เนาะคนเรามันมีขึ้นมีลงค่ะทุกคนเอาไปพิจารณากันดูดวงต้องมีสักวันที่เป็นของเราสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ